เราเริ่มใหม่นะคะตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้น
อ่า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 นะ อันนี้เบื้องหลังด้วยนะ
อ่ะซ้อมห้าสี่สามสองเอายังไงล่ะเดินเข้ามาไม่ใช่เหรอ
อ่านั่งนั่งนั่งก็ได้นั่งฟึบ
นั่งไปก่อนได้ไหม
อ่ะ
โอ๊ยนี่ก็สองอาทิตย์แล้วนะ ที่มนทาไม่เอาไข่ นี่ก็สองอาทิตย์แล้วนะ ที่มนทาไม่มีไข่ให้เราเลย
คงให้ยามหมดละมั้ง เมื่อวันก่อน ผมเห็นยามขึ้นไปในห้องพี่มณฑา
เมื่อวันก่อน ผมเห็นยามขึ้นไปเอาไข่กับกับพี่มนทา
เมื่อวันก่อน
ยามไปปั้มแน่เลย
เมื่อวันก่อน ผมเห็นยามขึ้นไปเอาไข่ที่ห้องพี่มณฑา
ฮะ
ทำไมต้องร้องเสียงตกใจขนาดนั้น
ยังสิ ฮะ อะไรนะ
เออ
ให้ยาม
ฮะ อะไรนะ ให้ยาม
อืม
ไม่ดิ
มองมองเขาใช่ไหมคะโอเคคนละ
ฮะ อะไรนะ ให้ยาม มองเขาก่อนยังไม่ถึงไอ้ตรงที่พี่พูด
ฮะ อะไรนะ ให้ยาม
อืม แล้วทำไมต้องร้องเสียงตกใจขนาดนั้น
อุ้ย อืม ทำไมต้องร้องซะตกใจเชียว
อืม ทำไมต้องร้องเสียงตกใจเชียว
พี่มนทาทำงี้ได้ไง
พี่มนทาทำอย่างนี้ได้ยังไง
เขาให้เรามาทุกสัปดาห์เป็นปีแล้วนะ
เขาให้เรามาทุกสัปดาห์เป็นปีแล้วนะ
อันนี้ก็หนูก็ต้องขึ้นนะ พี่มนทาทำอย่างนี้ได้ไง เขาให้เรามาทุกสัปดาห์แล้วนะ เป็นปีแล้ว
พี่มนทาทำอย่างนี้ได้ยังไง เขาให้เรามาทุกสัปดาห์ เป็นปีแล้วนะ
อืม
เฮ้ย ก็มันไข่ของเขา
อืม
เฮ้ยดิเฮ้ย
เฮ้ย ก็เป็นไข่ของเขา เฮ้ย
เฮ้ย ก็มันไข่ของเขา
เฮ้ย ก็เป็นไข่ของเขา เขาจะให้ไข่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
สิทธิ์ของเขา สิทธิ์ของเขาจะให้ใครเมื่อไหร่ก็ได้
สิทธิ์ของเขา เขาจะให้ใครเมื่อไหร่ก็ได้
เฮ้ยอย่าไปทะเลาะกับเขาสิ
เออโอเคพี่เออ
มึงจะไป มึงจะไปทะเลาะเขาทำไม
ลืมตัวพี่เอ้ย
เออ
ฮะ
เฮ้ย เราชงนเฉยๆชงนชงนแปลกใจ
แม่
เฮ้ย
เฮ้ย ก็เป็นไข่ของเขา เขาจะให้ใคร สิทธิ์ของเขา
สิทธิ์ของเขา
สิทธิ์ของเขา เขาจะให้ใครเมื่อไหร่ก็ได้
จะให้ใครเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เราได้มาตลอดนะ
แต่เราได้มาตลอดนะ
จู่ๆเอาไปให้คนอื่นแบบเนี้ย ก็เหมือนมันไม่ไว้หน้ากัน
จู่ๆเอาไปให้เขา
จู่ๆเอาไปให้คนอื่นแบบเนี้ย
จู่ๆเอาไปให้คนอื่นแบบเนี้ย ก็เหมือนไม่ไว้หน้ากัน
นันนี่ช่วยสอนการบ้าน
ยืนตรงไหนลูกที่บอกไว้เมื่อกี้ยืนตรงไหนคะ เด็บหน้าอีกไม่ใช่ลูกจำสิลูก อ่า เออ
นันนี่ช่วย
สอนการบ้านให้จีนหน่อยค่ะ
ไม่สอน
แรงอะไร
ประชดไง ถ้าเห็นยามดีกว่า
เออ
เออ ไม่ใช่ แล้วต่อไปไม่ต้องมาที่นี่อีก ไม่สอน
ไม่สอน แล้วต่อไปไม่ต้องมาห้องนี้อีก
เฮ้ย
ถ้าเห็นยามดีกว่า ก็ไปให้ยามสอนมันไป ถ้าเห็นยามดีกว่า ก็ไปให้ยามสอนมันไป ไป
หงุดหงิดมากๆหงุดหงิดมาก.